กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาได้ไปสมัครงานเป็นคนงานสวนที่สวนผักแห่งหนึ่ง
มาสมัครงานอย่างนั้นหรือ งานทำสวนลำบากนะ เจ้าอดทนได้หรือเปล่าล่ะ ข้าทำได้สบายมากครับ
วันแรกที่เขาได้ทำงาน เขารู้สึกว่างานของเขาลำบากมาก เหนื่อยมาก จนอยากจะลาออกเสียตั้งแต่วันแรกเลย เขาจึงได้บ่นกับผู้เฒ่าผู้เป็นเจ้าของสวนว่า
ท่านเจ้าของสวน เหตุใดงานทำสวนจึงลำบากเช่นนี้ คนอื่นเขาทนทำกันได้อย่างไรอย่างนั้นหรือ
เจ้าของสวนได้ฟังก็ได้เอ่ยตอบกลับไปว่า
อย่าเพิ่งท้อแท้ใจเร็วนัก งานที่เจ้าทำนี่ข้าก็เคยทำสมัยยังหนุ่ม ช่วงนี้งานจะยากลำบากหน่อย อดทนสักนิด ต่อไปอีกมินานจะง่ายขึ้นและสบายขึ้น
ชายหนุ่มได้ฟังก็รู้สึกมีกำลังใจและอดทนทำงานต่อไป เพื่อหวังว่าจะได้ทำงานที่ง่ายขึ้น สบายขึ้น แต่ปรากฏว่าเมื่อทำงานไปนานแล้ว งานที่ทำก็ยังคงเหมือนเดิม เคยทำเท่าไหร่ก็เท่าเดิม ไม่เห็นว่าจะลดลงเลย เขาจึงได้ถามเจ้าของสวนไปว่า
ท่านเจ้าของสวนไหนท่านว่าทำไปสักหน่อยงานจะง่ายขึ้นสบายขึ้นอย่างไรล่ะนี่ข้าก็ทำงานมานานแล้วก็มิเห็นว่างานจะลดลงเลย
เจ้าของสวนได้ฟังก็ได้เอ่ยกลับมาว่า
อ้าวแล้วตอนนี้เทียบกับตอนทำงานใหม่ๆเจ้ารู้สึกว่ายากเหมือนเดิมหรือง่ายขึ้นล่ะ
ชายหนุ่มคิดแล้วก็ตอบว่า
เออก็รู้สึกง่ายขึ้นครับแล้วลำบากหรือสบายขึ้นล่ะก็รู้สึกสบายขึ้นทำงานเสร็จเร็วขึ้นหรือเท่าเดิมล่ะก็เร็วขึ้นก็นั่นไงเห็นไหมล่ะข้าก็พูดถูกนี่นะว่างานจะง่ายขึ้นสบายขึ้นแต่ว่างานก็ยังเท่าเดิมอยู่นี่ครับใช่แม้งานจะเท่าเดิมแต่เมื่อเราชำนาญขึ้นเก่งขึ้นเราก็จะทำได้คล่องขึ้นไวขึ้นผิดพลาดน้อยลงทำให้มันง่ายขึ้นและทำได้สบายขึ้นใช่ไหมล่ะมันก็ถูกของท่านเช่นนั้นก็เลิกบ่นได้แล้วนะทำงานเก็บเงินจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวในอนาคต
แข็งแกร่ง หลายปีผ่านไปเมื่อชายหนุ่มเก็บเงินได้มากพอ เขาก็ได้เปลี่ยนงานไปทำอย่างอื่น เขาได้ไปเปิดกิจการเป็นของตัวเอง แต่กิจการของเขาก็มีปัญหามาประเดประดัง ล้มลุกคลุกคลาน ต่อสู้อยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ขาดทุน และต้องปิดกิจการ ทำให้เขาเกินที่จะรับมือกับความผิดหวังได้ไหว เขารู้สึกว่าการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องเจอกับปัญหาและเรื่องทุกข์ใจมากเกินไป จึงไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานและต่อสู้ชีวิตต่อไป เขาจึงหันมาเป็นขอทาน ขอเขากินไปวันๆ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าของสวน เจ้านายเก่าของชายหนุ่มได้เดินผ่านมาพบเข้า เมื่อเห็นหน้าชายหนุ่มก็จำได้ จึงได้ถามไถ่ชายหนุ่มไปว่า
อ้าวมิได้เจอกันหลายปี ตั้งแต่เจ้าลาออกไปคราวนั้น นึกว่าจะไปสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างกิจการ ไฉนจึงกลับกลายมานั่งขอทานเช่นนี้ได้ ข้าทนที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนในยุทธภพอีกต่อไปไม่ไหวแล้วแหละ ข้ารู้สึกว่าชีวิตมีแต่เรื่องทุกข์ใจ มีแต่ปัญหาให้เผชิญ ให้ปวดหัว อยู่ไปวันๆ ขอทานเขากินไปวันๆอย่างนี้ดีกว่า อ้าว ไหนเจ้าเคยบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จเป็นใหญ่เป็นโตให้ได้ไม่ใช่หรือ ถูกต้องครับ แต่ว่าการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ประสบความสำเร็จต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเช่นนี้ พวกท่านก็ยังอดทนสู้อยู่อย่างนั้นหรือ ถูกต้องแล้ว การที่จะอยู่ในยุทธภพ การที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือต้องรับมือกับความเจ็บปวดให้ได้ แล้วพวกท่านอดทนอยู่อย่างนั้นได้อย่างไร
ชายแก่ยิ้มแล้วเอ่ยตอบไปว่า
เจ้ายังจำสมัยที่เจ้าเข้ามาทำงานที่สวนของข้าใหม่ๆได้หรือไม่ ข้าจำได้ ตอนที่เจ้าเริ่มทำงานใหม่ๆ อะไรก็ลำบากไปเสียหมด แต่พอนานไปก็รู้สึกง่ายและสบายขึ้น ข้าจำได้ แต่จะเหมือนกับการทำงานได้อย่างไร ปัญหาในชีวิตมีสารพัด มิเคยเหมือนเดิม แถมมีแต่จะหนักขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่หรือเล็ก ขึ้นอยู่กับว่าเราเทียบกับอะไร เจ้าเห็นแมวตัวนั้นหรือไม่ เจ้าว่าแมวตัวนั้นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก เออ ถ้าเทียบกับแมวทั่วไปก็ถือว่าตัวใหญ่ แล้วหากเทียบกับสุนัขล่ะ เออ แมวก็ต้องตัวเล็กกว่า ปัญหาในชีวิตก็เหมือนกันนั่นแหละ เมื่อตอนเด็กแค่มดกัด แค่หกล้ม หัวเข่าถลอก ก็ร้องไห้ เดี๋ยวนี้เจ้ายังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวนี้ข้าโตแล้ว ข้ามิร้องไห้กับเรื่องเล็กๆแบบนั้นแล้วแหละ นั่นแหละ มันมีสำคัญว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน แต่สำคัญว่าขนาดของจิตใจเราใหญ่แค่ไหนต่างหาก หากขนาดจิตใจของเราใหญ่ ปัญหาก็จะเล็ก ความเจ็บปวดก็จะลดลง
ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อชายหนุ่มได้ฟังคำพูดของเจ้าของสวนก็เริ่มคิดได้
เมื่อขนาดจิตใจของเราใหญ่ขึ้น ปัญหาจะเล็กลงอย่างนั้นหรือ ข้าเข้าใจแล้วแหละ เมื่อเราเผชิญกับปัญหามากขึ้น จิตใจของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้น ทำให้มองปัญหาที่ผ่านเข้ามาเล็กลง เป็นทุกข์น้อยลง และเจ็บปวดน้อยลงได้ ถูกต้องแล้ว หากอยากประสบความสำเร็จ เจ้าต้องอย่าเกรงกลัวความเจ็บปวด แต่จงยอมรับ สู้ และรับมือกับมัน เพื่อให้จิตใจของเราแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเจอกับความเจ็บปวดขนาดเท่าเดิมเราก็จะรู้สึกเจ็บปวดน้อยลง
เมื่อพูดจบ ผู้เฒ่าเจ้าของสวนก็เดินจากไป ชายหนุ่ม บัดนี้เขารู้สึกมีกำลังใจที่จะต่อสู้และหวนกลับคืนสู่ยุทธภพอีกครั้ง ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ปัญหานั้นแม้จะเป็นเรื่องเดียวกัน ขนาดเท่ากัน แต่ก็อาจทำให้คนรู้สึกเป็นทุกข์ใจได้ไม่เท่ากัน คนที่เคยผ่านประสบการณ์ ผ่านปัญหาและอุปสรรคมามากจะรู้สึกทุกข์ร้อนน้อยกว่า มีสมาธิในการแก้ปัญหาได้ดีกว่า คนที่ไม่เคยผ่านมาก่อน หรือผ่านมาน้อย ดังนั้นจงอย่าท้อถอยเมื่อเจอกับปัญหา แต่จงยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ยอมรับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น และคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการก้าวไปสู่ความสำเร็จ อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง
ถั่วครับถั่ว ถั่วหลากสี มันทุกเม็ด อืม ดีใจที่เจ้าหวนกลับคืนสู่ยุทธภพได้อีกครั้ง เพราะคำพูดของท่านในวันนั้นทำให้ข้ามีพลังลุกขึ้นมาสู้ต่อ แล้วเหตุใดจึงตั้งตัวกลับคืนมาได้เร็วนักล่ะ จะว่าไปแล้วการสร้างกิจการมันก็ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดเลย เมื่อก่อนตอนที่ข้าเริ่มเปิดกิจการครั้งแรกดูมันยากเย็นไปหมด ต้องตัดเตรียมการเตรียมทุนเยอะแยะไปหมด แต่พอข้าเคยผ่านการล้มลุกคลุกคลานมามาก เปิดกิจการครั้งนี้รู้สึกง่ายกว่าครั้งก่อนเยอะ อืม วรยุทธ์ของเจ้าก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นแล้ว
ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้อยู่ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง